เวฟ125ไอไฟเลี้ยวบังลมลูก56วาล์วเดิมล่างเดิม กล่องเดิม remap สเต็ปรถบ้านยางบวม ล้อหน้า 225 ล้อหลัง 250 ท่อผ่าของทางร้านเลยใหม่แคมซิ่ง เป็นสภาพเต็มนะ คันนี้เมื่อคืนส่งงานไว้ที่ 137 GPS นะ ส่วนหน้าไมล์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ 170 ครับ รับอานอีกกันจ้า สภาพนางฟ้าเลยครับ วันนี้ มารถเดิมๆเลยนะครับไม่พังนะครับรถไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากให้แรงๆกว่านี้อีกก็เดี๋ยวจัดสเต็ป56วาล์วเดิมไปให้ เต็มระบบเลยครับกล่องเดิมล่างเดิมเนี่ยครับลูกยัง สวยๆอยู่เลยครับ ก็ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยนะเสื้อสูบนี่เงาวิ่งเลย ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ สุดยอดมากครับคันนี้ ได้แบบนี้เลยช่างยิ้มเลยครับได้แบบนี้ช่างยิ้มเลยครับสภาพแบบไม่เน่าครับมาแบบไม่เน่าเลย รับงานไว้ที่ 13,000 บาทนะใช้เวลาประมาณ 3-7 วันเสร็จ ก็ให้ลูกค้าเอารถไปใช้ก่อนนะโอเค ลูกค้าไม่เรื่องมากชัดเจนอยู่แล้วครับ รีวิวเวฟ125ไอไฟเลี้ยวบังลมสีน้ำเงินก่อนประกอบ นะครับ ก่อนประกอบก็ล้างเครื่องให้แบบสะอาดเลยครับร้านผมเน้นๆเลย เนี่ยครับล้างแบบสะอาดครับเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูของกันได้เลย ของที่ได้ก็ มีนะมีทำ ผ่าท่อใหม่นะยัดใจแก้วใหม่ดำสีเดินคอนะใช้ อันเก่าท่ออันเก่ามาทำนะก็ใช้เป็น25 28 มิล ทำสีเป็น ดำด้านทนความร้อนนะ ก็มีน้ำมันเครื่อง2 ลิตรของวาลินเบอร์20มอเตอร์ปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์นะแล้วก็มีกิฟสเตอร์นี่สเตอร์หน้าสเตอร์หน้า13และก็มีกล่องให้1ใบเป็นของแท้นะ เดี๋ยวเป็นชุดสเต็ป remap นะ remap เปิดรอบ 11,500 มีน็อตสเตอร์ ปะกินติดเสื้อปะกิน ฝาสูบ แคมผมจัดให้เป็นเบอร์4นะของทางร้านเลย MC บวก ท่อกรองนะท่อกรองสำหรับหมกกองนะเดี๋ยวก็ทำการเจาะเนี่ยครับล้างไว้แล้ว แล้วก็เรือนเป็น CBR 30 มิลนะหมกกองนะหมกกองก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ ในชุดของเรือนก็มีขาตั้งเร่งนะขาตั้งเร่งหัวฉีดผมใช้145 ซีซีนะแล้วก็มีปะกินคอท่อมีเนียมนะไม่ยุบตัวนี้ก็เป็น หัวเทียนเข็มของ NGK ครับแน่นอนครับตัวนี้แล้วก็ใช้สปริงวาล์วเป็นเบอร์2นะเพราะว่ารอบเครื่อง 11,500 อันนี้ปะกินฝาแคมนะ แล้วก็น็อตตั้งเร่งของเรือน แล้วก็สปริงคลัตช์เป็นมาเลนะของมาเลผมเรียกว่าสปริงคลัตช์นางฟ้า แล้วก็ในชุดก็มีชุดลูกสูบแหวน เป็นของโรงงานนะใช้ของเวฟร้อยมาไอปาวานนะไซส์350 56 มิลนะก็หลบวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะไม่ได้ปาดหัวนะอัตราส่วนจะพอดีมากเลยเนี่ย ใช้ลูกตัวนี้เลย แล้วก็ ทำการเปิดพอร์ต ID ไอเสียนะประมาณนี้นะ เบ้าไม่ควักนะเบ้าไม่ควักเพราะว่าเน้นแรงบิดรอบต้น แล้วมีคอยางก็คอยางเดิมเปิดนะตามสูตรเลยเนี่ยครับตามสูตรเลยสวยๆเนียนๆ ก็ เสื้อสูบก็เป็นงานฟ้านลงกลึง ครับล้างสะอาดเรียบร้อยนะ แล้วก็ วาล์วก็กึ่งเก็บไล่เบาให้ แบบนี้นะกึ่งเก็บไล่เบา ก็มีรีเทนเนอร์ก็ปาดหลบหน้าซีลนะแล้วก็ชุดล้อแม่เหล็กแปลงเป็น S4 นะก็คือใส่กล่อง110ไป ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะก็ชุดคลัตช์ก็ ล้างจัดให้เต็มระบบเลยครับไม่มีลื่นครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ เดี๋ยวรอไส้ท่อนะก็ยังมีอีกไส้ท่อนะพรุ่งนี้ถ้าไส้ท่อถึงก็ผ่าท่อแล้วก็ดำเนินการใส่ท่อเลยแต่วันนี้ก็เดี๋ยวประกอบก่อนนะโอเครู้เรื่อง